พาท่านผู้ชมมาดูหอยเชอรี่วางไข่ อันนี้เป็นหอยเชอรี่ตัวสีดำๆนะครับ นี่ครับ ดูเขาเขาเอาไข่ขึ้นไปไง ตอนนี้เขาดันไข่ขึ้นไปนะเห็นไหมไข่ไข่ขึ้นไปละ ไข่ขึ้นไปเขากำลังปล่อยไข่ออกออกมาอีกครับ นี่กำลังปล่อยไข่วิ่งเห็นไหมขึ้นไปอีกแล้ว ว่าทำไมไข่มันวิ่งขึ้นข้างบนได้ครับท่านผู้ชมเห็นไหม มันต้องมีพลังขับเคลื่อนอะไรบางอย่างเห็นไหม อันนี้ลูกเดียวไปอันนี้สองลูกวิ่งตามมา อันนี้สองลูกวิ่งตามมาพอสองลูกวิ่งตามมามันก็จะมี ลูกเออไปทางซ้ายไปทางขวาอีกนะครับ เออนะครับ เราไม่ได้ตั้งกล้องนะครับนี่ ถ้าตั้งกล้องกล้องจะไม่สั่น ลูกเดียววิ่งวิ่งวิ่งขึ้นไปแล้วก็สองลูกวิ่งตาม เขาต้องมีพลังขับเคลื่อนอะไรบางอย่างของเขา นะครับท่านผู้ชม นี่พอดีถ้าไฟจะจ้าโอ้ตอนนี้วิ่ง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 ขึ้นมาอีกแล้ว เออมันมีไข่ร่วงอยู่ตรงนี้หรือเปล่าวะ นี่ครับท่านผู้ชม อืม โอ้ไข่วิ่งตามกันขึ้นมานะครับตอนนี้คือ ไข่วิ่งตามกันขึ้นมาแล้วก็ ไปเกาะเป็น เออนะครับ มันก็ไข่อยู่ประมาณหลายตัวอู้ยุงเยอะชิบหาย นี่ครับ